สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ 23 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันเสมอกับทางด้านวูแฮมตัน 0-0 ลีกลาลีกาสเปนกรานาดาแพ้ให้กับแอตมาดริด 0-1 ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้เสมอกับทางด้านอิปสวิชทาวน์ 1-1 ลีกเซกุนดาดิวิซิออนสเปน เลกาเนสชนะบูโกด 2-0 ครับ ลีกซุปเปอร์ลีกตุรกีเคเซริศพอแพ้ให้กับอิตันบูลศพอ 0-1 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่ สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกคัพอังกฤษ เชลซีพบกับมิดเดลสโบร ศึกต่อมาเป็นลีกเดอร์ฝรั่งเศส คู่แรกครับเกตอนอฟฟุตพบกับโอแซ คู่ที่ 2 ครับอองเช่พบกับเกวิยี่รวง ศึกต่อมาเป็นของลีโกปาเดมเร เซลตาบีโกพบกับเรอันโซเซียดาด ศึกต่อมาเป็นของลีกวันอังกฤษ คู่แรกครับชานตันพบกับนอร์ทแฮมตัน คู่ที่ 2 โบลตันพบกับเชนแนม คู่ที่ 3 เรดดิ้งพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกซุปเปอร์ลีกตุรกี คู่แรกครับเป็นดิกศพอพบกับคาซิมปาซาและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเบสิกตัดพบกับอดานาเดเมียศพอ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ